ตำลึงบ้านใครลูกดกแบบนี้นี่ เอามาชมกันมา พันธุ์นี้ไม่เน้นกินยอด <laughs> เน้นกินลูก โอ้ย อะไรกันนักกันนา ธรรมชาติ ดูเถอะนะคุณผู้ชม ไล่ไป มียันข้างล่างสุกแดงเถือก เดี๋ยวจะพาชมเนี่ย โอ้ ยังกะแตงหนู ไล่มา เนี่ย แล้วมองหายอดเขาที่เนี่ย มีที่ไหนนะเนี่ย ตำลึงพันธุ์กินลูกจริงๆอ่ะ ลูก โอ้ ออกลูกเต็มเลย เถายังใหญ่นะ ดูดิ เถาหลักเขาอะ ปวดแขนนะ ยกสูงนะคุณผู้ชม อาจจะสั่นๆ นี่ มีแต่ลูก แม่เจ้า ปึ๊บ มายันนี่เลยนะ เนี่ย สุดยอดเขาเนี่ยแหละนะ นี่เลย มีหนึ่งยอด โอ้ เล็กๆน้อยๆ ช่องจอยจ้อยพุงกลมๆ